สวยเนาะ สวยงาม
ที่คล้าย น้ำตก ตาดอีตู ต้องเดินลงบันไดมาอย่างไกลเลยนะคะ จากข้างบนค่ะ น้ำตกตาดอีตู ต้องเดินลงจากข้างบนนะคะ ลงมาข้างล่างนี่ไกลพอสมควรค่ะแนะนำให้เอารถโฟร์วีลเข้ามานะคะ เพราะว่ามันไกลมากถึง 2-3 กิโลแล้วอากาศค่อนข้างจะร้อนน้ำตกใหญ่มาก นี่เรามาหน้าแล้งยังมีน้ำเยอะขนาดนี้ ถ้ามาหน้าน้ำจะขนาดไหนคะ บ้านสูง
ไอ้ร่วงไปตั้งหลังไล่ร่วงสูงแล้วเนาะ
ต้องพูด ร้านอาหาร
จะได้ถ่ายรูปเนี่ย เหมือนบางที เจอแล้วก่อนไปเยี่ยว
มันสวยยันท้องฟ้าเลยนะมึงเห็นก่อน ท้อง
น้ำตกตาดลัง
โอเค
นะคะ เรียบร้อย
โอเค
ออกเฟรมไหม
ดูอยู่อีสัตว์ ดู ฝรั่งเดินไป
ฝรั่ง สวยนะมีที่เล่น ดาวไม่มี
ตาดจำปีน้ำตก ที่มีถ้ำอยู่ด้านในเขาเรียกว่าน้ำตกถ้ำตาดจำปี น้ำตกนี้ปิดไปพักใหญ่เลยนะคะ แต่ตอนนี้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้ว ตาดจำปีอยู่ตรงข้ามกับน้ำตกตาดฟานนะคะซอยตรงข้ามกันเลย เข้ามานิดนึง ไม่ใช่ลาดยางนะ เป็นถนนลำบากนิดหน่อย ฝุ่นเยอะนิดนึงแล้วหน้าน้ำน่าจะน้ำเยอะมากค่ะ
อืม
อืม อร่อย
เส้นอร่อย
อืม อืม หอม
หอมเนาะ
อืม หอมมาก
อื ม
กลิ่นอร่อย อืม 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 ตายแล้วตายแล้ว อืม ร้านนี้ล้ำมาก
อืม
อืม อืม
เส้นลำมาก เส้นลำมาก เส้นมันเป็นอุด้งกะ
อืม ยกน้ำเนาะ มันกลิ่นร้านแบบนี้ มันจะอร่อย เป็นร้านชาวบ้าน มันจะอร่อยกว่าร้านดังๆเยอะ ไม่ใช่เลย
อืม อืมมึง
original มาก
อืม
นะของแท้เลยเนี่ย
อืม ลำมากอ่ะ
ปล่อยด้วยมากินของตัวเองเลย โคตรฟินเลยล้ำมาก
อืม